สุด
เอาละครับมาถึงช่วงสดสุดสุดครับกับแขกรับเชิญผู้รอบรู้เรื่องราวความเชื่อของคนไทยนี่ระดับด็อกเตอร์นะครับพบกับแขกรับเชิญนี้เลยนะครับด็อกเตอร์
ครับ
robtis waiyasusri ครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้จะมาเป็นผู้ยกระดับความเชื่อสู่ความรู้ครับ
นั่นน่ะสิครับ โอ้โห
อ้าว
เดี๋ยวนะฮะ ขอขอนิดนึงวันนี้แขกรับเชิญของเรานะฮะ เราก็สูง ร้อยแปดสิบ แล้วนะพี่
ครับผม
เจอเข้าไปนี่ดูสิฮะ ร้อยแปดสิบ เจอ ร้อยเก้าสิบ
เราเบาเลย
เบาหวิวเลยพี่
ลุงนี้ลุงนี้เรียนด็อกเตอร์จะได้สูงใหญ่ล่ำสัน
มันเกี่ยวไหมฮะพี่
อ้าว ผมถามเลยดีกว่า
เอาเลยพี่
ที่ผมคุยกับเจไว้ว่าพระเครื่องเนี่ยพระที่ใส่กระเป๋ากางเกงเนี่ยเสื่อมไหมด็อกเตอร์
อืม
จริงๆมันต้องอยู่ที่เจตนาของคนใช้ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าคนใช้เนี่ยไม่ได้มีเจตนา
อ่าฮะ
อย่างเช่นบังเอิญใส่แล้วก็ลืมวางทิ้งไว้อย่างนี้เนี่ย
ครับ
มันก็ไม่เป็นไร เพราะว่า เวลาจะเกิดกรรมอะไรขึ้นมาต้องมีเจตนาก่อน
ครับ
อ๋อ
ถ้าไม่มีเจตนากรรมก็ไม่เกิดถือว่าเป็นเหตุบังเอิญ
เอ้าแล้วสมมติถ้าเจตนาล่ะครับว่าเออเดี๋ยวจะไปธุระที่นู่นเอาเจตนาเนี่ยเอาพระเก็บไว้ในนี้ก่อนอย่างเงี้ย
อ๋อก็ต้องดูว่าพระเครื่องนั้นเสกมาแบบไหน ถ้าเกิดเป็นเสกแบบคาถาอาคมทั่วไปอย่างเงี้ยอาจจะเสื่อม
โอ้
แต่ถ้าเกิดเสกแบบที่พระท่านอธิษฐานพุทธคุณลงมาเนี่ยไม่เสื่อม
อ๋อ
เพราะว่าพระพลังงานพุทธคุณของพระเนี่ยก็เหมือนทองคำต่อให้เราเอาลงไปใส่ในน้ำคลำทองคำมันก็ยังเป็นทองคำอยู่ดี
อ๋อ
อ๋อแล้วอย่างนี้ครับด็อกเตอร์ถ้าเกิดพระเครื่องที่อยู่ในคอเราเราเรานำท่านไปเข้าที่อโคจร
เออ
อโคจรในที่ไม่ดีแต่เราเอาวางไว้หลังตู้เย็นเสื่อมไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่บอกแค่นี้ก็รู้เหมือนรู้เลยว่าไปไหนฮะ
อ่ะก็นี่ไง
โอ้โห
เอาเนี่ยเสื่อมไหม
ก็ต้องอยู่ที่ครูบาอาจารย์ด้วย
อ่า
อย่างครูบาอาจารย์บางองค์เนี่ยผมเคยฟังมาท่านมีตะกรุด ท่านบอกว่าห้ามเอาเข้าที่อโคจร พอเอาเข้าปุ๊บหลอดแตกทั้งอันเลย
อ่า
โอ
โอ้จริงไหมฮะ
ต้อ้งต้องถามครูบาอาจารย์ด้วย แต่ถ้าเกิดเป็นของบางท่านเนี่ยท่านก็อนุญาตไม่ว่าอะไร
ครับ
ต้อง
อ๋อ
ผม
ต้องต้องไปถามครูบาอาจารย์
อีกนิดหนึ่งผมเห็นบ่อยมากผู้หญิงที่อยู่ในวงการหรือนอกวงการเนี่ยชอบนะฮะนำองค์พระเนี่ยนะครับแล้วก็มีคลิปเหน็บนะฮะแล้วมาเหน็บไว้ตรงเสื้อในแล้วมาเหน็บไว้ตรงข้างๆนี้บ้างเหมือนแบบอยากอยากจะมีพระติดตัวแต่ไม่อยากห้อยคืออาจจะแต่งตัวไม่เข้าหรืออะไรเงี้ยแล้วมาเหน็บเนี่ยเป็นอะไรไหมฮะ
อ่า หน้าอก อ่า อ่า ไม่เข้าก็สร้อย
จริงๆอยู่ที่เจตนาเขา ถ้าเกิดเขาเหน็บเพื่อที่จะไว้บูชาไว้ระลึกถึงพระเนี่ยไม่มีปัญหา เพราะว่าเราอย่าลืมว่า ร่างกายคนเนี่ยจริงๆแล้วจะผู้ชายผู้หญิงมันก็ข้างในก็ตับไตไส้พุงเหมือนกัน
อ๋อ
มันไม่ได้ต่างกันมันอยู่ที่ว่าใจเขาคิดถึงอะไร ถ้าเกิดคุณ
เหน็บได้
ใช่
เพราะตรงนี้ถือว่าเป็นมังสวิรัติไม่มีเนื้อสัตว์ <laughs> พูดทำไม
แง่ อ๋อนะฮะอ้าวแล้ววันนี้ท่านด็อกเตอร์เห็นบอกว่าจะมาให้ความรู้เรื่องราวที่พี่โน้ตถามเรื่องของ
<laughs> อ่า ครับ อ่า
หลัก
กุมารทอง
เออกุมารทอง
ทำไมต้องเป็นน้ำแดงเอ้าเดี๋ยวจะมาเชิญเชิญท่านด็อกเตอร์อ่าด็อกเตอร์ robtis เนี่ย
โอ้นี่นำมาเลยเหรอฮะ
นำมาหลายองค์
โอ้
สาธุ
ครับ
อันนี้องค์จริงเลยนะครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่ prop ที่ทีมงานเราจัดตั้งขึ้นมานะครับท่านด็อกเตอร์
อืม
robtis นำมาเลย
ครับ
ครับแล้วทำไมปางแตกต่างเหลือเกินครับเนี่ย
เออ
คือจริงๆกุมารเนี่ยมี
อืม
หลายประเภท
ครับ
มากซึ่งจริงๆเนี่ยคนส่วนใหญ่ปัจจุบันจะชอบไหว้กันด้วยความเชื่อว่าจะช่วยโชคช่วยลาภจริงๆแล้วครูบาอาจารย์สมัยก่อนเนี่ยท่านมีอุบายลึกซึ้งมาก
อ่าฮะ
เพราะว่าคืออย่างที่เรารู้กันก็คือเมื่อคนเราตายไปแล้วก็เป็นวิญญาณที่เล่ร่อนไปเพราะฉะนั้นคนเราตายไม่รู้กี่ล้านคนแล้วมันเล่ร่อนเต็มไปหมด
ครับ
เป็นสัมภเวสีอย่างเงี้ย
เป็นสัมภเวสี
จะเออจะเป็นวิญญาณวิญญาณที่หาที่อยู่ไม่ได้อย่างเงี้ย
ใช่ที่หาที่อยู่ไม่ได้โดย
อ่า
โอ้
เฉพาะพวกวิญญาณที่เขาตายก่อนกำหนด
ครับ
อย่างเช่นเราทำบุญมาสมมุติว่าอโนตทำบุญมามีอายุแปดสิบปีแต่บังเอิญโดนรถชนตายตอนอายุยี่สิบ
ครับ ครับผม
อีกหก
พี่โดนครับ
ทำไมต้องเปรียบกับผมด้วยฮะ
จะได้เห็นภาพชัดๆ
<laughs> มันผ่านไปแล้วครับพี่
พอบอกรถชนผมเลยไม่ไปแถวชลบุรีเลย
เออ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 
จะได้เจอรถแปดริ้วรถพระโขนง
แล้วไงฮะแล้วไงฮะวิญญาณวิญญาณรถ
เพราะฉะนั้น
วิญญาณ
วิญญาณพี่โนต
เพราะฉะนั้นอีกหกสิบปีที่เหลือเรา
อ่ะ หกสิบปีเร่ร่อน
เราไม่ได้อยู่แค่หกสิบปีเพราะว่าพอหกสิบปุ๊บอายุมันจะเปลี่ยนเป็นอายุทิพย์แล้วซึ่งอายุทิพย์เนี่ยในของชั้นแรกสุดเนี่ย
ครับ
หนึ่งวันของเขาเท่ากับห้าสิบปีมนุษย์
ห้าสิบปีกับหกสิบปีหกห้าสามสิบคูณไปเป็นสามพันปี
ก็คูณกันไปก็สามพันปี
โอ้โห
สามพันปีถ้าไม่มีใครทำบุญอะไรไม่ให้เขาเขาก็จะอยู่อย่างนั้น
เดี๋ยวนะฮะท่านดรสรุปองค์กุมารทองเนี่ยจะสร้างขึ้นมาภาษาวัยรุ่นสร้างขึ้นมาเพื่อ
โอ้
ก็คือเพื่อพอมีวิญญาณเยอะแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ครูบาอาจารย์สมัยก่อนท่านปฏิบัติดีท่านก็มองเห็นทีนี้ถ้าจะให้ท่านไปแผ่บุญให้คนเดียวท่านไม่ไหวท่านก็อยากให้คนอื่นทำบุญมั่งแล้วก็อยากให้พวกนี้เขาได้รับบุญ
อ่า
เอาวิญญาณไปใส่ไว้
บ้าง
แล้วถวายนี่
อย่างงี้
ใช่
ทำไมต้องเป็นน้ำแดงน้ำกระเจี๊ยบได้ไหม
เอ้า
จริงๆน้ำอะไรก็ได้เอาง่ายๆว่าสมัยอโนตเด็กๆมีน้ำแดงหรือยัง
โอ้ไม่มี
มีไหม
ไม่มีเพราะฉะนั้น
สมัยเด็กๆผมมีซาสี
โอ้พี่โน้ต
เพราะฉะนั้นกุมาร้นี่
โอ
ตำราการสร้างอย่างต่ำก็สมัยอยุธยาไม่มีน้ำแดงแน่ๆ
โอ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้า
้
พี่
พิธีกรรมเดิมเนี่ยคงจะเป็นพวกน้ำหวานชนิดอื่นๆมากกว่าพวกน้ำอ้อยน้ำผลไม้น้ำอะไรพวกนี้
อ๋อสมัยก่อนน้ำ น้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวนิดนิดนึงนะครับเมื่อกี้บอกว่าวิญญาณมีหลายล้านวิญญาณแล้วก็เขา
ครับ
ใช่
ไปแบบพระองค์พระก็แค่แบบว่าอยากจะหาให้คนช่วยไปทำบุญแสดงว่ากุมารทองเป็นองค์เนี่ยเป็นเด็กไงแต่สมัยหมายความว่าวิญญาณที่เข้าไปเนี่ยอาจจะไม่ใช่เด็กก็ได้เหรอครับ
อ่า
จริงๆกุมารมีหลายประเภทไม่ใช่เด็กก็มี
อ๋อผมเพิ่งรู้เนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่เด็กก็มีแต่ที่เขาทำเป็นเด็กจริงๆจุดประสงค์คือสำหรับพวกเรานี่แหละเพราะถ้าเกิดทำเป็นรูปผู้ใหญ่มันดูน่ากลัว
โอ
โอ
ถ้าทำเป็น้เด็กสักคนก็จะได้บูชาด้วยความสบายใจ
้
อันนี้ก็แล้วแต่แล้ว
มากกว่า
พอเป็นกุมารทองปุ๊บมันก็มีความน่ารักขึ้น
แต่
เป็นดูเป็นเด็ก
มาทันทีเลย
อ่าอ่า
น่าเลี้ยงดู
ก็ดูกลัวถึงจะมาให้เราเห็นก็ไม่น่ากลัวเหมือนเด็กมาล้อเล่น
ก็ ก็แต่ไม่ถ้าไม่มาไม่มาก็ไม่เป็นไรนะฮะ
อ่า สามตนนี้แหละครับเป็นปางแตกต่างกันอย่างตนนี้
เออ
อ่
เหมือนนาง
กวักกวัก
า
กวัก
กวักเหมือนนางกวัก
ส่วนใหญ่ที่เขาทำเป็นกุมารกวักนี่คือก็คือเขาเป็นรูปลักษณ์ของการกวักเพื่อเป็นทางโชคลาภกวักโชคลาภเข้ามา
อ่าเป็นความเชื่อ
ครับ
ซึ่งครับจริงๆกุมารเอามาแค่สามตนเนี่ยจริงๆกุมารมีถึงสี่ประเภทด้วยกัน
นะฮะเป็นความเชื่อ ประเภทอะไรบ้างครับ
ครับ
อ่าถ้าเป็นกุมารประเภทแรกสุดจะเป็นประเภทนี้เราเรียกว่ากุมารอ่าสัมภเวสี
สัมภเวสีริมริมนี้นะฮะ
สัมภเวสี
ทั้งสององค์เลยครับ
สององค์เลย
ใช่ใช่ทั้งสองตนเลย
สัมภเวสีก็คือ
สัมภเวสีคือวิญญาณเร่ร่อน
ก็คือ วิญญาณที่ยังเร่ร่อนอยู่
โอ้
ทีนี้
อ๋อ
วิญญาณสัมภเวสีเนี่ยถ้าเป็นอย่างที่เราอ่านสมัยก่อนขุนแผนผ่าท้องมาแล้วก็ใช้คาถาอาคม
เออ ครับ
บังคับแบบนั้นเนี่ยไม่ควรจะ
ขุนแผนผ่าท้องบัวคลี่แล้วเอาเด็กในท้องมามา
อ่าใช่เอาวิญญาณมา
เออเหมือนเหมือน
ย่างมาทำกุมารทอง
เหมือนที่มีความเชื่อผิดๆไอ้ที่ที่วัดอะไรนะ
เอาวิญญาณมาใช้ อ่า
เน
วัดวัด
ใช่
นแอร์
อ่าอย่าง
ไม่ไม่ที่ศพเด็กทารกเต็มเลยอะฮะ
อ๋อ
อ๋อ
ที่ล่าสุดนั่นนะนะนะ
อ่าที่วัดไผ่เงินหรือวัดอะไรใช่
วัดไผ่เงินอย่างเงี้ย
ไอ้นั่นก็คือวิญญาณเร่ร่อนใช่ไหมฮะเป็นสัม
ใช่วิญญาณเร่ร่อนเหมือนกัน
เออ
ภเวสีโอ
ใช่
สัมภเวสีอย่างเงี้
้
ซึ่งถ้าเราเอาคาถาบังคับเนี่ยถ้าวันใดก็ตามเหมือนคนมันโดนบังคับถ้าเกิดมันหลุดหรือว่าเราไม่ทำมันจะแรงก็จริงแต่ว่าเขาจะเล่นเราคืน
ยโอ้ ครับ แรง แรงใช่ไหมฮะ เล่นกลับด้วย
ใช่เพราะว่าเขาถูกบังคับมาแต่ถ้า
โอ้
เล่น
เกิด
อ๋อ
เป็นกรณีแบบนี้เนี่ยก็คือครูบาอาจารย์ท่านใช้จิตในการขออนุญาตเอามาแล้ว
โอ
ขอมาบอกว่ามาทำบุญนะเพราะว่าถ้าเกิดเขาเล่ร่อนอยู่อย่างนั้นเขาก็ไม่ได้ไปเกิดสักทีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาช่วยคนก็จะได้มีโอกาสทำบุญแล้วคนที่บูชาก็จะได้มีโอกาสทำบุญด้วย
้ ครับครับครับ อ่า นิดนึงนะฮะเรื่องของการบูชาอย่างเป็นเขาเรียกเป็นตนใช่ไหมฮะตนแบบนี้ตนเท่าไหร่ครับแบบเนี้ย
ใช่ฮะ
ผมขอถามราคาแบบ
อ่า จริงๆที่เอามาเนี่ยราคาไม่ถือว่าสูงมากจริงๆถ้ากุมารที่ราคาแพงที่สุดตอนนี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อเต๋วัดสามงามราคาหลักแสนก็มี
พ่อเต๋คงทองนี่เปล่าฮะหลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงามแพงมาก
ใช่ว่าคงทองวัดสามงามใช่ แพงมาก
อ๋อ
อย่างองค์นี้ก็เป็นของลูกศิษย์ท่านนะฮะอันนี้หลวงพ่อแย้มวัดสามงามก็จะราคาถูกลงมาหน่อย
วัดสามงามเหมือนกัน
คือเหมือนว่าที่ราคาแพงไม่ใช่ว่าแค่วัดตัววัตถุนี้เป็นเรื่องของความเก่า
เป็นเรื่องของความเก่าเรื่องของอะไรหลายๆอย่างจำนวนสร้างน้อย
อ๋อแล้วเขาผมขอถามแบบตามตรงๆนะแบบชาวบ้านดูอะแล้วมันจริงเหรอครับมันจะให้โชคจริงๆเหรอครับ
อ่า ครับ
คือ เคยไปถามหลวงปู่หลายท่านท่านบอกว่าพวกนี้เป็นแค่กระจกของเราก็คือหมายความว่า เขาจะให้ได้ต่อเมื่อเรามี บุญที่จะได้
อ๋อ
แต่ทีนี้พอบุญที่เราสมมุติว่าเรามีบุญจะได้ลอตเตอรี่จะถูกโชคเหมือนเราฝากประจำแล้วเดือนหน้าเราถึงจะได้เงินมาแต่ทีนี้พวกนี้เขาเหมือนเป็นพนักงานในธนาคารเขาบอกว่าเขาสามารถที่จะช่วยให้มันมาเร็วขึ้นได้แต่มันที่ได้คือบุญของเราไม่ใช่เกี่ยวเขาเขาเป็นแค่
ครับ
อ๋อ
ทำให้มันได้เร็วขึ้นเท่านั้นเอง
แล้วจะมาทวงเบี้ยประกันตอนปลายปี
นั่นสิ
คงไม่ต้องทวง
เอาเบี้ยประกันมาอย่างเงี้ยครับ
จริงๆถ้าคนบูชาเนี่ยเขาเรียกว่าต้องมีทานบารมีต้องมีบารมีต้องรู้จักแผ่บารมี
ใช่
ต้องทำตัว
ให้สัมภเวสีคือต้องทำตัวดีแล้วมันจะได้ดีคือคือ
อืม
ยิ่งให้ยิ่งได้ไอ้งี้ไหมฮะด็อกเตอร์
ใช่ ถ้าเราถ้ามันมีบุญเขาสิบตนยี่สิบตนยังไงเขาก็ไม่ช่วยอะไรไม่ได้
ครับ อ่า
เออนี่นี่นี่
บางบ้านน่ะเขาบอกได้เห็นนะฮะกุมารทองเนี่ยวิ่งเล่นกันคึกครื้นลากเก้าอี้กันโครมครามคกคลักคกคลักเลย
เออผมเคยได้ยินแม่เนี่ย
เป็นความจริงไหมครับ
มันยังไงฮะ
ก็ มีมีเรื่องเล่ากันเยอะแต่ว่าอย่างอย่างองค์องค์เนี้ยครับของหลวงปู่หงเนี่ยเป็นกุมารเทพก็มีคนเคยเล่าว่าเขาไปบนพิซซ่าไว้
ครับ
ว่าถ้าเกิดได้ของตามนั้นแล้วจะให้พิซซ่าแล้วทีนี้ปรากฏว่าพอวนเสร็จลืม
ครับ
เออ
ลืมไม่ได้ให้พอวันหนึ่งอยู่ดีมีรถส่งพิซซ่ามาถึงบ้าน
ลืม
สั่งเอง
แล้วก็บอกว่ามีพิซซ่ามาส่งเขาก็งงไม่มีที่บ้านไม่มีใครสั่งเขาบอกว่ามีเด็กโทรไปสั่ง
ตายแล้ว แม่เจ้า
ก็สั่งเองเลย
กุมารทองโทรสั่งแป้งหนาหน้าแฮมชีสปปโรนี่
สั่งพิซซ่าเอง แต่ไม่รู้สั่งหน้าอะไรเหมือนกัน
โอ้โห
โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดจริงเหรอฮะเนี่ยหน้าหน้าผมไม่ไหวอย่าเกิดสมมติว่าวันนี้ในทีมงานของเราเดี๋ยวห้องส่งเราต่อไปรายการกลางคืนแกรมมี่เลยเลยนะ
บางบางองค์ขอ อ่า
ขอวางไว้ที่นี่เลยสามองค์เลยโตตนเลยนะฮะ
จะได้ช่วยกัน
ให้ทีมงานเออ
อ่าอ่าแล้วประเภทสองเนี่ยแหละครับ
ออกเมื่อกี้ประเภทหนึ่งนี่ประเภทสอง
อ่า ประเภทหนึ่งนี่คือประเภทสัมภเวสีก็คือเอาวิญญาณมาเพื่อเพื่อที่จะให้เขาได้ทำบุญแต่นี้
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าเขาไม่มีโอกาสทำบุญอย่างอันนี้อาจารย์อภิชาติเนี่ยจะต้องอาจารย์อภิชาติเป็นคนสร้างท่านถอดจิตลงไปขอในยมโลกคนที่เข้าแถวเพื่อ รอคำตัดสินอยู่แล้วก็ขอเอาวิญญาณบางส่วนขึ้นมาเพื่อมาทำบุญจะสร้างแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
อาจารย์อภิชาตินี่ไม่ได้เป็นพระใช่ไหมครับเป็นฆราวาส
ครับเป็นฆราวาสซึ่งท่านสร้างครั้งเดียวแล้วก็เวลาสร้างเนี่ยเขาจะต้องเอานอนก่อนแล้วเสกจนกว่าจะตั้งขึ้นมาเอง
อ่า
ถึงจะใช้ได้
โอ
แต่ถ้าเกิด้เป็นประเภทที่สองเนี่ยคือกุมารเทพแบบนี้
กุมารเทพ
ครับ
กุมารเทพนี่คือไม่ใช่สัมภเวสีแล้วเป็นเทวดาแล้ว
อ่าอันนี้
ซึ่งองค์นี้เนี่ยของหลวงปู่หงเนี่ยท่านพบกุมารเนี่ยตอนที่ท่านธุดงค์อยู่
อืม
เขามาหาก็มีจะมีสามพี่น้องมีกุมารคงทองทองเพชรแล้วก็พ่วงเพชร
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเทวดาพวกนี้เนี่ยก็คือเขาไม่ได้มีวิญญาณประจำอยู่ในนี้อันนี้เหมือนเป็นสถานีรับส่งวิมานเขาอยู่ข้างบนอยู่แล้ว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นพอเราไหว้เขาตรงนี้ก็สัญญาณส่งไปข้างบนเขาก็ลงมาแต่
อืม
อ่าฮะ
ไม่เหมือนพวกนี้ที่จะอยู่ประจำตัวเลย
อ่ะเรื่องพูดถึงกุมารทองเราก็ได้ยินเลี้ยงกุมารทองเลี้ยงกุมารทองวิธีเลี้ยงยังไงครับต้องเลี้ยงยังไงนอกจาก
วิธี ต้องให้เจไปฝากเลี้ยงอ่ะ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 งี้ไหมฮะไม่ต้องฮะ
โอ้โห เดี๋ยวดึกดึกกุมารทองก็แตงแงงแงงอย่างนี้จะยุ่งนะฮะฮะ
อ่า
จริงๆวิธีเลี้ยงก็ไม่มีอะไรมากก็คือจริงๆสิ่งที่วิญญาณต้องการคือบุญ
บุญ
เป็นหลักแต่เนื่องจากว่า
อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างสมมติว่าพี่โน้ตอ่าไม่ใช่พี่โน้ตแล้วต้องเป็นอาโน้ต
แล้วแต่แล้วแต่ถนัดเลยครับด็อกเตอร์ครับ
อ่ะพี่โน้ตก็ได้ สมมติว่าอาโน้ตเนี่ยสมมติว่าเป็นคู่รักกับผมสมมตินะฮะจะได้นึกภาพง่ายๆ
ครับ ครับ
สมมติว่าเราจะบอกว่าผมรักอาโน้ต
ยังไงครับ อ่า
ครับ
ถ้าเกิดบอกเฉยๆนึกภาพไม่ออกแต่ถ้าเกิดผมให้แหวนทองอาโน้ตอันหนึ่ง
อ่า ปึ๊บ
เข้าใจง่ายกว่าไหมครับว่ารัก
เออรู้เลยนี่
อ่า
ใช่ไหมครับ
คือรักอ่า
อ่า
เพราะฉะนั้นน้ำแดงก็เหมือนกันคือถ้ามันนึกถึงบุญบางครั้งมันนึกไม่ออกแต่ถ้ามีของมันทำให้เรานึกถึงง่ายกว่า
อ๋อโอเค
สื่อกันได้
ใช่มันสื่อกันง่ายกว่า
เข้าใจ อ่ะนี่คือประเภทสัมภเวสี
อ่า
ประเภทเทพ
ประเภทอ่ากุมารทองเทพแล้วอันที่สามที่สี่ครับ
อันที่สามคือเป็นกุมารที่คนไม่ค่อยรู้กันเป็นกุมารเขาเรียกกุมารเสก
กุมารเสก
กุมารเสกในที่นี้ก็คือเป็นกุมารที่หลวงปู่ครูบาอาจารย์ท่านเสก พลังจิตลงไปแล้วก็เพราะฉะนั้นกุมารประเภทนี้ไม่มีตัวไม่ต้องถวายของแต่ว่าถ้าเกิดมีเหตุอะไรขึ้นเนี่ยท่านเสกให้เป็นภาพไว้สมมติว่าขับรถอยู่หลับในจะปรากฏเป็นภาพมาเตือนว่าเฮ้ยระวังนะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามี
อ๋อเสก
ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
โจรจะมาจะ
มาเป็นเป็นเรื่องของ
จะมีภาพอย่างเดียวเป็นภาพมาช่วยอย่างเดียวแต่ไม่มีวิญญาณ
องค์มาช่วยเหลือคนมาภาพนะนี่ประเภทสามประเภทสี่ครับ
ประเภทที่สี่เนี่ยเป็นประเภทที่ ทุกคนสามารถเลี้ยงได้
ประเภท
เป็นเขาเรียกว่าเป็นกุมารบุญ
กุมารบุญ
กุมารบุญเพราะอย่าลืมอย่างที่บอกคือวิญญาณมันล่องลอยทั่วเป็นล้านๆตนเพราะฉะนั้น อาโนตอาจจะไปซื้อตุ๊กตาบลายมาสักตัวหนึ่ง
ครับ
ตุ๊กตาคิวพีตัวเล็กๆมาก็ได้มาตั้งที่บ้าน เสร็จแล้วก็บอกว่า เทวดาภพภูมิทั้งหลายท่านใดอยากจะรับบุญให้มารับกับเรา
อ่า
แล้วก็เราก็บอกเขาว่าทุกครั้งที่เราทำบุญมาอนุโมทนามารับบุญกับเรานะเสร็จแล้วก็บอกว่าให้เขามาอยู่ตรงนี้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นพวกนี้เขาอยากได้บุญอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราทำเสมอเนี่ยเขามาหาเราเองไม่ต้องไปให้หลวงปู่ครูบาอาจารย์ท่านเสกก็ได้
อ่ะ
อ๋อ
เคลียร์กันไปนะกุมารทองมีทั้งสี่ประเภทนี่ยังไม่ไปลักยมนะเดี๋ยวมีลักยมเดี๋ยวตอนหน้าแล้วกัน
ครับ อ่า
<laughs> ยศ
อ่าว่ารักยมทำไมต้องอยู่ในน้ำมันจันทร์เอออันนี้นะครับ
เออนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวท่านด็อกเตอร์ครับที่ที่เรียกท่านด็อกเตอร์เนี่ยท่านด็อกเตอร์จบอะไรมาถึงได้รู้เรื่องราวของแบบว่าเชิงไปในทางวิทยาศาสตร์นิดๆเชิงไปในทาง
ก็
ไสยศาสตร์ด้วยซ้ำอ่ะ
ก็เรียกว่าเรียนมาโดยตรงเนี่ยก็ตรีก็จบปรัชญาโทก็ปรัชญาแล้วก็เอกพุทธศาสตร์
อ๋อ
เรียนด้านนี้อย่างเดียวเลย
จริงๆ ผมคุยกับด็อกเตอร์นะครับคุณผู้ชมคุยกันตอนที่ยังไม่ทำรายการการเรียนด็อกเตอร์ในสายเนี่ยมันจะสบายใจกว่าการเรียนวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์นี่เรียนไม่จบมันจะไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยจักรวาลเวิ้งว้างเนี่ยมันมันก็จบกันไม่ได้คณิตศาสตร์หรือเรียนอะไรมันก็จะไปเรื่อยๆแต่ด้านนี้นะครับศาสนานะครับศาสนาทุกศาสนานะครับสอนให้คนเป็นคนดีทุกศาสนา
ฮะ ฮะ ใช่
อยู่ที่ความเชื่อแต่ความเชื่อนั้นมันไม่ใช่ความงมงาย
อ่า
นะความเชื่อโดยเฉพาะศาสนาพุทธนี่นะครับ
ครับ
พิสูจน์ได้เหมือน กับวิทยาศาสตร์เลย
อ่า
ใช่
ต้องจริงต้องรู้จริงต้องใช่ต้องจับต้องได้มีเหตุมีผลทุกศาสนา
มีเหตุมีผลนะฮะเอาเป็นว่าวันนี้ครับผมเรานำเสนอเรื่องราวของกุมารทองแต่ด้วยท้ายสุดแล้วก็คงจะต้องเป็นอยู่ที่เราในการปฏิบัติตนเป็นเหมือน
ครับ
ใช่
กระจกเราต้องทำดีด้วยแล้วกันนะครับวันนี้คงต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับแขกรับเชิญของเราท่านดร robtis waiyasusriครับผู้ยกระดับความเชื่อสู่ความรู้ครับผม
ครับผมขอบพระคุณครับ แล้วใครอยากรู้ว่าความเชื่อนะครับก็ติดต่อมาทางรายการของเราว่าเอ๊ะความเชื่อแบบนี้ฉันเคยเชื่อมันจะเป็นอย่างไรหรือเอ้า
อ่า อ่าได้ครับผมเอาแล้วนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะเน้นเรื่องของเกมอีกทีไหมฮะเกมของเรานะฮะรอในช่วงต่อไปนะฮะเป็นเรื่องเราจะบอกคำตอบไว้สี่คำตอบก่อนแล้วกันนะฮะคำตอบนะฮะข้อหนึ่งนะฮะเน้นนะฮะหนังครับ ข้อสองเพลง ข้อสามแพรข้อสี่พระ บอกใบ้ว่าชื่อ
อ้าวจังหวัด
อ่าใครทราบแล้วก็เตรียมโทรมาที่หกหกเก้าแปดสองเก้าสี่พี่โน้ต
กาญจนบุรีนะครับเตรียมยกสายกันมาเลยคุยกันเข้ามาเลย
อ่านะครับอ่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาต่อกับ Made in Thailand ยกระดับกระชับสยาม
ยกระดับกระชับสยามอ้าวด็อกเตอร์เต้นกันแล้ว